ไปทัวร์กันค่ะ
P13.
Yes.
Everything apart from this.
Alright, <laughs> I will try. โอ้มากเปิดออกมาเหมือนโรงแรมเลยอ่ะ เอาเป็นโซจูค่ะ รับเป็นโซจูชนิดไหนดีคะ จินโรนะคะได้ค่ะห้องอาบน้ำเวอร์จริงๆครั้งแรกในชีวิตที่นั่ง First Class Emirates วันนี้นะคะเราจะไปฮ่องกงนะคะ เป็นฮ่องกงที่แบบว่า special มากๆ ใช่ไหมคะ
ต้องค่ะ
เพราะว่าเราไปฮ่องกง
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์เลยเหรอ อ๋อหนึ่งอาทิตย์ใช่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยหนึ่งอาทิตย์เนี่ยเราจะไปแบบธรรมดาไม่ได้ฮะเราต้องไปแบบ First class ค่ะ เราก็จะให้ทุกคนดูว่าแบบสายการบิน Emirates First Class เป็นยังไง สายการบิน Emirates นะคะ ก็จะอยู่ตรงตัว U ทุกคน U นะ อาไปค่ะ มืดเชียนี่ First class ไปเลยค่ะ สับๆเสด็จสมฐานเลยเหรอ
Passport please.
พาสปอร์ตโตะเนาะเช็คอินไปเลยนะคะ สับๆอ๋อไม่เป็นไรคุณพี่เดี๋ยวฉันยกเอง
โหยกระเทยยกกันเนาะ
<laughs> กี่กิโลฮะแป๊บนึงนะคะจับนอนเห็นไหม21เสียดายอยู่นะ
เดี๋ยวเราซื้ออีกกระเป๋าอีกใบไหม
ซื้อให้มาซื้อกันวันหนึ่งเพราะเราได้คนละ 40 โลเลยปะ
เออให้50
50 โลเห็นไหมขาดอีก 30 โลนะทุกคนใครอยากจะมา 30 โลกับเราก็มาได้เลยนะคะเราสามารถเข้าช่อง Fast Track ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปที่ Emirates เรากันก่อนนะคะทุกคนอยู่ตรงนี้เองอยู่ตรงข้ามกับ G1 นะคะ ราชนิกูลสาวเป็นเขาเรียกว่าเจ้าหญิงมาจากพระราชวังดูไบ
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเนาะชื่อว่าอะไรนะพระราชวังอะไรนะคะ
โตเกียวโอเทระ
<laughs> ชอบด้วยอาหารนะคะ อาหารก็จะเป็นอาหารแบบแขกๆนิดนึงนะคะ แซลมอนก็น่าทาน สเต็กด้วย แล้วก็สิ่งที่เราชอบค่ะก็จะเป็นแชมเปญก็มีนะคะทุกคนแล้วก็วิสกี้ชีวาสวิสกี้รวมหมดเลยโซนนี้นะคะสำหรับคนที่ ลดความอ้วนนะคะ diet ก็มีเดี๋ยวนะอันนี้คือยังไม่ถึงฮ่องกงนะเยอะมากเห็นไหมล่ะเหตุผลที่มาตั้งแต่ตอนเช้าอ่ะ
ฮ่องกงก็ลงละ
ลงมาไล่แล้วอันนี้ยังไม่ถึงฮ่องกงนะคะขากลับฮ่องกงเราจะกลับด้วยกระเป๋า30 ใบไปขึ้นเครื่องกันค่ะเครื่องบินที่เราจะบินค่ะก็จะเป็นรุ่น Airbus 380-800 เป็นลำใหญ่2ชั้นเลยเนาะมากับท่านทูตประจำกรุงโตเกียวนะคะ Hi ไปค่ะ คือเขาจะแบ่งเป็น3โซนเลยนะคะหญิง Economy Class Economy 2 โซน
How are you today?
I'm good.
Keep going.
Okay, thank you so much. He's here?
Here's your the one in the front.
No?
Yeah.
Okay, thank you. Wow, so much.
So for the seat, you can control from here or from the remote control.
From the tablet, yeah, okay.
Yes, of course. And there is like a small mini bar for you to enjoy. This is a vanity kit as well and a writing kit here. And this has a noise cancellation headset is here for you.
Okay. Nice question. All right.
Enjoy.
Oh.
Sure. Before we start, can I offer you anything to drink to start with first?
Can I have champagne is possible?
Sure, ma'am. Dom Perignon.
Okay, thank you so much.
So during the flight, we're gonna serve Dom Perignon. On ground, we serve Moet Chandon.
All right.
I'll come back.
No problem. Thank you so much. ดีมากโคตรครั้งแรกในชีวิต Oh my god.
Just one tuna.
All right.
I'll be back.
Thank you. เขาก็จะมีเมนูเป็นเมนูไวน์มาให้นะคะทุกคนไวน์ก็จะมีเยอะมาก แล้วก็นี่มีแชมเปญเป็น Dom Pérignon นะคะเอามาดูเมนูอาหารกันดีกว่าทุกคน เมนูของเขาก็คือเวอร์เห็นไหมล่ะ กินอะไรดีคะ lunch เป็นไทยสไตล์ทูน่าสลัด main course ก็เป็น beef เป็นไก่ไทย
Seared beef tenderloin, roast chicken, Thai style prawns, wild mushroom ravioli. What would you like to enjoy? To recommend this Thai style prawns.
Ladies and gentlemen, may we have your attention, please?
I don't know, maybe I love Thai food.
We are now looking for Mr.
Okay, sure,
So
Chin Chen. Mr.
Thai, please.
Chin Paduka.
<laughs> also find out what would you like to enjoy for our dessert.
Mr. Pakai Paduka. Thai.
Today we have hazelnut profiteroles. We also have a chocolate caramel tart. Hazelnut profiteroles are very delicious.
Okay, please. กำลังโชว์ demonstrate นะ
We'll let you know when you can turn on Wi-Fi and mobile.
อันนี้นะคะเราเดี๋ยวเราจะมีการไปอาบน้ำเนาะพี่สาวต้องไปจองอาบน้ำนะฉันจองแล้ว1
เราขอบล็อก ฉั
ชั่วโมง
นไม่จองขาไปอ่ะ
เธอต้องบอก จองสองขาไปเลยเราก็อาบสองขาไปเลยใช่เป็นแบบเหมือนโรงแรมในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดู
แล้วจะจริงเหรอ
detail ต่างๆนะคะหลังจากนี้มาแจกผ้าร้อนนะคะแล้วก็เขามาแจก เสิร์ฟอินทผลัมแล้วก็กาแฟก็จะบอกว่าบ้านนอกกรุงก็ได้นะคือมันเวอร์มากเวอร์จริงๆครั้งแรกในชีวิตที่นั่ง First Class Emirates ปกตินั่ง First Class การบินไทยคือแบบ ข้างในตรงเนี้ยค่ะหน้าจอคือหน้าจอเขาใหญ่มากหน้าจอใหญ่จริงๆนะทุกคนแล้วก็ตรงเนี้ยมินิมาเนี่ยสามารถเปิดได้เวอร์มากเปิดออกมาเหมือนโรงแรมเลยอ่ะเขาจะมีน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่าก็จะมี Evian ให้2ขวดมีเป๊ปซี่อันนี้คืออะไรเป๊ปซี่แบบ diet เป๊ปซี่เนาะ 7 Up here นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็สามารถ control ทุกอย่างได้ด้วย iPad เราก็จะกดปุ่มเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูนะคะว่ามันเล่นยังไงได้บ้างตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะนะคะทุกคนแล้วก็เขาก็จะมีหูฟังให้ด้วยนะคะสำหรับหูฟัง Emirates ที่ค่อนข้างที่จะโล่งมากเลยมีโต๊ะเนี่ยเปิดออกมาก็คือเขียนหนังสือเขียนอะไรอย่างนี้ได้สิ รถจะตายมีปลั๊กให้ด้วยนะปลั๊กตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเปิดออกมา นี่เป็นโต๊ะนะฮะก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มที่ปรับ อ๋อ ปิดผ้าม่านอุ้ยเลิศมากมี อุ้ยเวอร์มากอ่ะอุ้ย ปรับสีผ้าม่านได้ด้วยอ่ะเวอร์มากเดี๋ยวขอเปิดก่อนนะฮะอุ้ยอันนี้คือเปิดสองบานเหรอ
เฮ้ย ใช่แล้วนี่ไงเปิดทีละบานเฮ้ย ไม่เคยเล่นเวอร์มากเลยอ่ะอลังการที่สุดเวอร์เกินแก
อันนี้น่าจะเรียกพนักงานนะแล้วก็นี่เราดู Today Flight ได้ด้วยนะฮะกรุงเทพฮ่องกงประมาณนี้นะฮะ View on TV ก็จะให้เปิดที่ทีวีก็ได้ เราจะดูอันนี้คือเป็นหน่วย information เนาะเราไปดูเมนู C เนี่ยไม่แน่ใจคืออะไร อ๋อ C พวกอินเทอร์เน็ตส่วน E น่าจะเป็น entertainment หรือเปล่า อ๋อ ถูกต้องด้วย ก็จะมีหนังนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูว่าดูไบจะมีหนังอะไรบ้าง เราก็สามารถเลือกหมวดหนังได้เลยนะฮะที่นี่มีหนังอินเดียด้วย หนังเอเชีย หนังเอเชีย ดีเลย มีเกมมีอะไรให้เล่นด้วยนะฮะ ตรงนี้เนี่ย อ๋อ เรียกพนักงาน หน้าจอคือใหญ่สะใจมากทุกคน เผื่อปูนอนนะคะสักงีบสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีทุกคนกำลังจะ take off ละไปแล้วทุกคนนั้นเยอะทุกคน อันนี้คือปุ่มเวอร์มาก เราเพิ่งรู้นะคะว่ากดตรงนี้ใช่ปะในการแบบเหมือนเลื่อนเบาะแล้วก็จะเอาตำแหน่งที่จะเลื่อนสมมติว่าเราจะเลื่อนเจ็ดใช่ไหมตรงตีนแล้วกดเนี่ยยกขึ้นมา เฮ้ยตีนก็จะยกขึ้นมาให้ว่ะ เวอร์มาก เขาจะใช้ iPad ในการ control หมดเลยนะทุกคน เนี่ย สมมติอ่ะ กดปุ่มเบอร์2เบอร์1อู้ยกขึ้นนี่ก็ยกขึ้นเห็นไหมเอาลงก่อน เอ็นไปเลยเวอร์มากอะไรจะดีขนาดนั้นน่ะแล้วเราจะแกล้งๆปิดประตูนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ เวอร์มากเกินไปแก 안녕 แล้วพบกันเฮ้ย คือแบบเป็นส่วนตัวมากนี่นะคะลูกเรือก็จะไม่สามารถเห็นเราในการทำอะไรที่แบบไม่ดีนะคะไม่ทำอะไรไม่ดีวะแล้วสมมติว่าถ้าเหงาทำไงก็เปิดออก 안녕 อย่างนี้เลย แล้วก็จะแบบ say hi กับเพื่อนบ้านได้นะฮะไปทัวร์กันค่ะ ไปทัวร์กันนะคะ อุ้ยเวอร์มากอุ้ยเกินไปมากแกแบบ เดินแบบได้เลยใช่ไหมคะ และนี่คือห้องอาบน้ำเอาจริงเหมือนคนบ้านนอกมากเลยอ่ะ แบบไม่เคยอ่ะทุกคนตื่นเต้นมากคือแบบ เกินเรื่องเกินเหตุกระจกแบบกระจกอลังการที่สุดอันนี้นะคะ กระจกเวอร์มาก ก็จะมีอันตรงนี้จะเป็นไดร์เป่าผมนะคะแล้วก็จะมี amenity แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหน้าจอด้วยนะฮะแขวนเสื้อผ้าตรงนี้ได้เลย นี่เซตนะฮะ amenity ก็จะเป็นของโบยาใช้ได้เลยแบบอย่างฟินๆนะนี่ของเบเกอรี่ด้วยนะฮะผ้าก็เรียงไว้อย่างดีทุกคน นี่นะฮะเรานั่งเป็นอ๋อน่าจะเป็นโถส้วมหรือเปล่าเออว่ะเป็นโถส้วมจริงด้วย คือเขาบอกว่าในห้องเนี้ยเราสามารถใช้ได้จริงๆแล้วเนี่ย30 นาทีนะคะ30 นาทีเนี่ยแต่เราจะมีเวลาอาบน้ำที่แบบเป็นน้ำ shower จริงๆเนี่ย5นาทีนะถ้าเกิดว่าเกิน 5 นาทีเนี่ยน้ำจะหมดจะบอกว่าต้องปิดประตูเนี่ยให้แน่น ๆ ด้วยเพราะว่าถ้าปิดประตูไม่แน่นนะฮะน้ำมันก็จะไม่ไหลเพราะว่าเขากลัวน้ำอ่ะมันออกไปข้างนอก ก็มีตรงนี้ด้วย เห็นไหมเขาก็จะมีเครื่องจับเวลาตรงนี้ เวอร์เกินแก อะไรมันจะขนาดนั้นน่ะ ตอนนี้โป๊แล้วสระผมอะไรเรียบร้อยแล้วมันเวอร์แบบเวอร์เกินแกการได้อาบน้ำบนเครื่องบินคือเป็นอะไรที่แบบ perfect สุดๆนะคะสรุปเราใช้น้ำเหลือด้วยเหลือประมาณครึ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวเราจะพาไปเลาส์ข้างในกันนะคะว่าเราบนเครื่องบินเป็นยังไงบ้างพี่สาวฉันอาบน้ำแล้วเวอร์มากหอมเลยเหรอ
ห้องน้ำอ่ะกูหาแบบกู
ที่ตรงเนี้ย
ใช้ยากมาก
พี่สาวต้องอาบน้ำเขาบอกเราใช่ไหมเขาบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าเธอเป็นคิวต่อไปเอ้าเฮ้ยเขาบอกว่ามีเวลาไม่เยอะพี่สาว
กลับค่ะกลับ
มันอาบน้ำนะคะคุณผู้หญิงเป็นไงฮะคุณผู้หญิงเมื่อกี้คือไปอาบน้ำมา
ไปอาบน้ำมาเหรอเป็นไง
เวอร์สระผมอะไรเงี้ยมู่เลยน้องสาวบอกเขาได้เลยนะควร
น้องสาวบอกเราว่าหลังดินเนอร์จะไปอาบน้ำเดี๋ยวเราไปรอจิกันนะ
ไปเราจิไปเลยไหมไปเลยไปเลยไปเลยเรากำลังเดินผ่าน
ก่อน
business นะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าจะอยู่ข้างหลังส่วน business ก็ถือว่าเลอะเวอร์แล้วนะคือถือว่าเวอร์เนาะ business คือเวอร์แล้วอะอลังการมาก Hello hi how are you ได้อยู่ที่เราส์นะคะ
เราจริง
นี่เราจะเป็นวันนี้ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ตำแหน่งของเราแล้วชุดได้นะคะขอเป็นในเรื่องของ
ชิโมโนะนะเดส
อะไรเอาเป็นโซจูค่ะโซจูน้ำผึ้งมะนาวนะคะ
ตัวนี้นะ
ได้ค่ะจะเป็นตัวนี้ใช่ไหมคะเราก็จะมีการสาธิตทำพาโนรามานะคะจากพี่แอร์ดีไซน์ให้เลยมาก หัวอยู่ที่เดิม เวอร์มากคุณพี่ very good idea มากเลยค่ะโอ้ย yeah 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 ชิมกันนะคะ
เราไปกินข้าวไหมเดี๋ยวไม่ทันเนาะ
อร่อย อร่อย ไปกินข้าวกันมา
ไปกินข้าวก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารค่ะเรารับอะไรดีคะวันนี้มีแชมเปญนะคะแล้วก็มีโซจูรสมะม่วงนะคะแล้วก็เป็นโซจูจินโรนะคะรับเป็นโซจูชนิดไหนดีคะ
เอาชิโร่
จินโรนะคะได้ค่ะเป็นซุปก่อนนะคะ ซุปอันแรก got the bread เดี๋ยวเราลองมาชิมอาหารกันดูนะคะว่าอาหารเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคนเขาเรียกว่ากินแบบแอร์นะคะช้อนหนึ่งเป็นช้อนทองแหละตะเกียบทองยี่ห้อ Emirates ขนมปังเนี่ยเขามีกระเทียมให้ด้วยนะคะวัวมอขนมปังคือดีสามารถใส่น้ำมัน oil ได้
Lovely Dom Perignon, and it's a vintage 2013.
Yes thank you ลองทานซุปกันดูนะคะแชมเปญโดมแบบโดมเวอร์มากเกินเรื่องมากเลยค่ะ Emirates เนี่ย เป็นซุป pumpkin ซุปฟักทองที่แบบเข้มข้นมันจะเป็น texture ของน้ำฟักทองที่แบบเวอร์มากแล้วมันจะมีกลิ่นเนื้อหน่อยๆนะ อร่อยอ่ะ เรามีเวลาไม่เยอะทุกคน3 ชั่วโมงเอาให้คุ้มนะครับเพื่อคอนเทนต์นะครับ เป็น3 ชั่วโมงที่ไม่น่าจะได้พักผ่อนคนเพราะว่าตั้งใจมากสำหรับคอนเทนต์นี้เพื่อที่จะให้ทุกคนดู เราสั่งเป็นกุ้งผัดพริกนะครับแบบไทยสไตล์ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะว่าอาหารไทยเขาเป็นยังไงนะคะเป็นกุ้งเมนูกุ้งผัดเป็นอาหารจากครัวไทยนะครับ อร่อยมากกุ้งเขาตัวใหญ่ Thank you so much เสิร์ฟไม่ยังเลยเวลาไม่พอ จะบอกว่าอีก 40 นาทีก็คือจะ land แล้วอะทำคอนเทนต์ยังไม่เสร็จเลยคือเราอยากจะให้แบบท่านผู้ชมดูนะคะว่าใน First Class เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจจริงๆนะครับเป็นแบบครั้งหนึ่งในชีวิตนะ อยากให้ทุกคนได้ขึ้นเก็บเงินประมาณ 3 ปีนะครับมันเป็นความใฝ่ฝันสำหรับตอนเด็กที่แบบ
อยากนั่งเครื่องบิน first class ไหม
เชื่อว่าถ้าทุกคนแบบขยันมีความพยายาม เก็บเงินนี่ก็แบบโอ้ไม่ได้มีเงินอะไรขนาดนั้น แต่ว่าตั้งใจทำงานมากตอนเรียนก็เรียนสุดทำงานก็ทำงานสุดก็เลยได้ขึ้นมาจนถึงวันนี้ค่ะเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับถ้าอยากขึ้นน้องต้องได้ขึ้น จินตนาการภาพตัวเองเลยว่าฉันได้ไปนั่งอยู่บน First Class Emirates ทำให้ได้ของหวานก็มานะฮะน่าทานมากทุกคนเราจะชิมของหวานกันนะ ถ้าเป็นช็อกโกแลต โคตรเดอ
This one because it has ginger.
I don't like whiskey, sorry, yeah.
You don't like ginger? One is salty a bit and the rest are all.
I would like to try road.
Can I give you a full selection?
Sure, yeah, you can like choose for me everything, yes.
I'll put for you everything apart from the ginger.
Alright, <laughs> Okay, I will try. ช็อกโกแลตนี่ฮะจะรวมแบบ ทุกก็ช็อกโกแลตเลยเดี๋ยวเราจะลองกินอย่างละนิดนึงนะฮะจะบอกว่าเมามากมันเมาอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองชิมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะอยากชิมไอช็อกโกแลตที่มันเป็นดอกกุหลาบอะ เหมือนอินทผลัมดอกกุหลาบอร่อยนะ อินทผลัมดอกกุหลาบเวอร์มากหอมมาก อันนี้เหมือน เขาบอกว่ามันจะขมๆหนึ่งอัลมอนด์ ดูไบอะไรเงี้ยที่ขึ้นชื่อเรื่องช็อกโกแลตอยู่แล้วอ๋อแล้วก็อาบน้ำที่ไปอาบน้ำเมื่อกี้เขาบอกว่าของใช้ในห้องน้ำอ่ะเราสามารถเอากลับบ้านได้เลยคือแอร์เสนอเลยว่าไม่เอากลับบ้านหรอคะ gonna take it ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครมานั่งที่ first class หรือ business class เนี่ยเขาจะมีบริการเราที่เราไปเล่นมาเมื่อกี้สามารถเข้าไปเล่นได้เลย ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่หมวกแอร์นะคะแกล้งๆขอนะคะลองดูคนที่ใจดี ถ้าเขาใจดีเขาก็อาจจะให้ยืมหมวกนะการใส่หมวกถ่ายรูปก็เป็นอะไรที่ Amazing มากๆสานฝันตุ๊ดเด็ก <laughs> สมัยเด็กๆอยากเป็นแอร์เนาะ ถึงฮ่องกงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอากระเป๋ากัน กระเป๋าเรามาพอดีเลยอ่ะ คนเยอะมากจะเอากระเป๋ายังไงเนี่ย กระเป๋าเรามาแล้วนะคะ